กำลังจะไป ฮานอย อ๋อได้สิ
ฮัลโหลเพื่อนๆ ฮานอยรอบนี้เราจะเก็บครบจบแบบสรุปทุกซอกทุกมุม โดยบินกับ Vietnam แอร์ไลน์ flight ที่เราบินมานะคะ ก็ถึงฮานอยช่วงเย็นๆพอดี เวลาที่เวียดนามนะคะ ก็จะเหมือนที่ไทยเลยเป๊ะๆ
ยี่สิบห้าบาท เย้
เบียร์แบบถูกมาก วิวดี street แบบสุดๆค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าบ้านเมืองเขามีการบีบแตรแบบรัวๆ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณนะคะ ไม่ใช่เป็นการบีบแตรด่าเหมือนในบ้านเรา
บัญชา เย่
เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่จากก้าละหว่อง ที่ร้านนี้เลยด้วยความที่ไม่อิ่มนั่นเอง ตอนแรกเห็นก็เฮ้ยนี่มันปลาผัดขึ้นช่ายบ้านเราหรือเปล่า เป็นอาหารเวียดนามที่ค่อนข้างแปลกใหม่ค่ะ มีปลาด้วย แล้วก็มีผัก
กินอะไรดี โอ้ย
ของคาวเสร็จก็ต้องของหวานต่อ เราเดินมาที่ร้าน Little Bowl ค่ะ ร้านน่ารักมากๆนะคะ ก็คือนั่งเก้าอี้ตัวเล็กๆหน้าร้านได้เลย ส่วนเมนูจะประมาณนี้ค่ะ ขอตัวไปทานและเข้านอนก่อนค่ะ Morning ทุกคนก็เพิ่งตื่นนอนกันนะคะ วันนี้เราพักกันอยู่ที่เอ่อ May the Well Legend Hotel and Spa ค่ะ อันนี้ค่ะก็เหมือนอยู่ในใจกลางของ เมืองฮานอยเลย อันนี้ก็จะ room tour ให้ดูกันสักหน่อยนะคะ อันนี้วิวจากห้องก็สามารถมองไปเห็นวิว ความเป็นชุมชนของเมืองฮานอยค่ะ จริงๆเนี่ยข้างเตียงนอนก็จะมีเหมือนเป็นกระจก แต่ว่าพอเปิดออกไปก็คือเหมือนเป็น เหมือนช่องอากาศเปล่า ก็คือไม่สามารถออกไปได้ แต่ก็จะเห็นวิวจากด้านนี้นิดๆหน่อยๆ เริ่มเช้าที่สดใสด้วยบันกวนนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อยวน และ egg coffee ที่แรกของวันเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Temple of Literature ค่ะ ซึ่งที่ตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศ Vietnam เลย ค่าเข้าจะอยู่กันที่ สามหมื่น ดอง หรือประมาณ สี่สิบห้า บาทไทยค่ะ เรียกอีกชื่อก็คือเป็นวิหารวรรณกรรมค่ะ เป็นวัดขงจื๊อที่มีอายุราวกว่าพันปีเลยค่ะ พอเดินมาถึงด้านในนะคะ ก็มีให้ไหว้สักการะขอพรเทพเจ้าด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปโฮจิมินห์มิวเซียมกันค่ะ
แรกนั่งแก๊ปมาด้านหน้านะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าที่นี่ปิดค่ะ แต่จริงๆเปิด ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน โดยที่นี่ก็จะมีค่าเข้าอยู่ประมาณ หกสิบ บาทค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเรือนของโฮจิมินห์นะคะ ที่เขาใช้อยู่อาศัยทำงานหรือว่านอน เป็นทัวร์สั้นๆนะคะ แต่เดินยาวถือว่าออกกำลังกายไปในตัวอยู่
กำลังจะไป เอ่อ Hanอย Train Street
ก็จะเป็นทางรถไฟนะคะที่ตัดผ่านชุมชนค่ะ มีคาเฟ่ร้านอาหารมากมาย จะมีรถไฟผ่านเป็นรอบๆ ถือว่าสวยมากค่ะ ก็จะเป็นสำนักหนังสือพิมพ์แห่งแรกและเป็นจุดที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันค่ะ วิหารเซนต์โจเซฟค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ
Matcha green tea egg coffee.
Something like that, yeah.
Nice.
จบมื้อเย็นกันที่ร้านพิซซ่าโฟร์พีนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่ารับประกันความอร่อยมากๆ ใครที่มาฮานอยแล้วไม่รู้จะทานอะไรแนะนำเลยค่ะ
อืม Good.
Good,
ใช่ เอาเลย But I should do the food tour.
Wow, thank you.
ที่อร่อยและเราชอบที่สุดเนี่ยก็คือพิซซ่าหน้าแซลมอนลมควันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเดินเล่นรอบเมืองให้ย่อยกันหน่อย แวะคาเฟ่ที่สุดท้ายท้ายสุด The Note Coffee แต่ละเมนูของทางร้านนะคะ เขาก็มีกิมมิคน่ารักน่ารัก มีโน้ตมาให้ด้วย อีกทั้งเราก็สามารถเขียนโน้ตแปะที่ผนังร้าน แสดงว่าเราได้มาเยือนแล้ว ก็ขอลาคลิปนี้นะคะ ด้วยบรรยากาศของฮานอยในช่วงค่ำคืน สวยๆแบบนี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ Vietnam ทริปหน้า บาย